ข้อ 3 นะครับ ค่อยดูแบบรูปนี้นะครับในนี้เคยมีแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเคยก่อนหน้านี้มีแล้วนะครับนะ1แถวที่2มี2 3 4นะครับสังเกตแถวที่1มี1จำนวนเห็นไหมแถวที่2มี3จำนวนนะครับแถวที่3 5 6 7 8 9นะครับมี5จำนวนเขาถาม 2,557 นะครับ 2,557 ถามว่ามันจะมีกี่จำนวนนะครับ 2,557 ตรงนี้นะครับนะ เราดูที่จำนวนตรงนี้แถว1เอา1บวกกับ0ได้1จำนวนแถว2เอา2บวกกับ1เห็นไหมแถว3มันได้5จำนวนเอา3บวกกับ2ก็คือแถวที่แล้วก็บวกด้วยจำนวนที่น้อยกว่ามันอยู่1นะครับเพราะฉะนั้นแถวที่ 2,557 ก็คือ 2,557 บวกกับ 2,556 นะครับก็คือมี 5,113 จำนวนนะครับนะตัวนี้ พอต่อมาเขาบอกว่าตัวเลขที่ 5 นับจากซ้ายมือของแถวที่ 11 แถวที่ 11 เราก็รู้ทีนี้นะครับแถวที่ 1 ตัวสุดท้ายคือ 1 แถวที่ 2 ตัวสุดท้ายคือ 4 แถวที่ 3 ตัวสุดท้ายคือ 9 แถวที่ 4 ตัวสุดท้ายคือ 16 4กำลัง2เป็น 16 3กำลัง2เป็น 9 4 2กำลัง2เป็น 4นะครับเพราะฉะนั้นแถวที่ 11 ตัวสุดท้ายมันก็คือ 11กำลัง2 11กำลัง2 11 11 121 ก็คือ 121เนี่ยตัวสุดท้าย 121 แล้วก็นับลดไปทีละ1เห็นไหมมันลดทีละ1หมดเลยนะครับ120 119 118ไปตรงโน้นนะครับแต่ว่า ซ้ายสุดต้องเป็น101นะครับ101นะครับเพราะว่าแถวที่ 10 คือ 10กำลัง 10 10กำลัง 10 มันคือ100 100 จะอยู่ตรงนี้นะครับนะหัวมุมกับ121นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตัวที่5นะครับก็คือ105นั่นเองนะครับนะและอันที่ข้อ 3 ตัวเลขสุดท้ายของแถวที่ 12 อันนี้สบายมากก็คือ 12 ยกกำลัง2นะครับ12 244นะครับนะ